สวัสดีครับ วันนี้จะมาทานหมูสามชั้นนะครับ
ภัตตาคารบ้านถอน
แล้วก็ต้มยำ ปลาหมึกนะครับ นี่กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ต้มยำปลาหมึกนะครับ ในชามใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็หมูสามชั้นนะครับ
สดชื่นเนาะ
นี่ครับ
ดีนะคะไม่ร้อนนะถ้าข้าวร้อนเนอะ
เราชมไปก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ
เออมันกระพริบอย่างนั้นทำไมหรอ
ท้องนะบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หม้อข้าว ฮัลโหลฮัลโหล
จ้ะแต่ว่ามันสดมือเช้านี่เนาะ
ใครอยู่มั้งครับ
มันขึ้นแบบนั้นแล้วค่อยตั้งหมอนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเหลือใครคนหนึ่ง
พี่เอ
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ร้อย
มามากินข้าวกันกินข้าวกัน
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
นัดนัด
มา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 
ใครที่ยังอยู่กดกากาวิทกับผม
ฮะ
พอนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
สวัสดีทุกท่านผู้รับชมครับผม
งานพอนะ เลิก
ต้องเสียบใหม่ไหมตรง
เสียบก็ได้เสียบทั้งดังนี่แหละ เสียบแล้วก็ห้อยไว้นี่
ที่มันมีโลโก้อะใช่ไหม
งานจบแค่นี้นะครับผม
เสื้อเหมือนเสื้อราชการนะที่
ไม้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เขาพูดมันได้ยินชัดอยู่เออ
ข้างบนนี้เหรอ
กำนันให้นั่นน่ะ มันเป็นผ้ามันเป็นผ้าคามน่ะนะ
มาแล้วจ้าหนุ่มๆทั้งนั้นเลยหนุ่มๆหนุ่มๆทานข้าว
แป๊บเดียวนะครับ น้ำแป๊บเดียว
นี่สีแบบนี้นะนะนี่นี่
กันนะครับ นี่
สีเข้มนะ
ทอดหมูสามชั้นนะครับส่วนอันนั้นก็ต้มยำปลาหมึกอันนั้นก็
ผ้าผ้าอ่ะ
ผ้าคาม
ผัดเผ็ดปลาหมึกนะครับ
สักครู่สักครู่
อืมมันออกผ้าคามน่ะไม่ใช่น้ำเงินหรอก
โอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลยผัดเผ็ดปลาหมึก
กดเก้าเก้าเป็นกำลังใจให้พี่วิทย์กินข้าวหน่อยครับเอาทุกคนไป
นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สีสันน่ากินนะครับ
เสื้อใครเอาให้มันไม่รู้มันบอกตอนนั้น
ต้มยำปลาหมึก
ที่มันไปอบรมแล้วเขาให้มันมา เสื้อตัวเก่ง
อะไรนี่ปลาหมึกหรือปลา
หมึก
ปลาหมึกครับปลาหมึก
ช่อนเหรอ เหมือนช่อน
ปลาดุกปลาดุก
บกหมึกบกหมึกนะช่อน
ไหน
ไปเรียกคุณโทรศัพท์อยู่วะ
อ๋อโอเคโอเคจะได้ทานพร้อมกันเลย
แต่แต่แต่โอ้ครับ แป้ฝากด้วย
หืม
เอาเลยเอาเลย
ได้
ไม่ต้องเกรงใจตะมอกลุยเลยลุยเลย
บอกบอกบอกขมิบหน่อย
ค่อยแบ่งมาใช้
ฝากฝากขมิบหน่อยสัก สักหนึ่ง
ทำแบบนี้
ฝากหน่อย
ขายของให้พี่น็อตหน่อย
ผม
นั่นเคยทำ
ขอบคุณจ้า
ครับผมครับ
ได้มา
อ๋อขายของใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวแบ่งตัวนี้มาใส่นี่ด้วยเนาะ
ใช่ โลกโลกของเรื่องก็น่ารักอะ
ต้มหมึกต้มยำหมึก แซ่บที่สุดในโลกเลย พี่วิทย์เคยทอดอันนี้
ก็
นี่มากินเด้ออะไรอร่อยนะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยได้ไปเลยเรียนี่
มา
เยาวราชร้านไหน
อืมตกไป อืมมีอะไรอีก พักก่อน
บุคอยคอมโต๊ะเลยเด้อ
ผมทำข้าวอร่อยไหม
สั่งปลาหวานได้ที่เพจเป้บู
เนาะ ต้องให้ทำทุกวันนั้น
อืมดี
ซี่
อย่าลืมนะ
มิ้น
ว่า
ช่วยค่อยแน่
หมูสามชั้นทอดแล้วก็
<laughs> อ๋อน้องมิ้นก็ยังไม่เห็นนะครับ
ต้มยำ
กดไลค์ให้แล้วนะจ้าน้องขมิบส
ปลาหมึก แล้วก็ผัดกะเพรา
ี สั่งกุนเชียงได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ
ผัดกะเพราใช่ไหม
เออกะเพราหมึก
เราจะปล่อยสปอตโฆษณาเข้ามา
ใส่ถั่ว จิ้มซีฟู้ด
แคปไว้นะคะ
ของพีวิท
หิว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 
ช่วยขมิบด้วยขมิบไม่ไหวแล้วจ้าสั่งปลาหวานได้ที่เบสโคซี่นะครับ หนาวตามเคยคุณปง <laughs>
เปิดไปอิ่มแล้วเหรอวะ แสดงว่ามันกินข้าวบ้านโน้นมาแน่นอน
ส่งน้ำพริกได้ที่ ของน็อตนะครับประกาศประกาศ
รู้เรื่อง
ครอบครัวอบอุ่นค่ะอย่า
บ้านไหน
บ้านแม่
ลืมแคปหน้าจอ
บ้านเด็ก
กินข้าวบ้านไหน
ไว้นะคะนัดชิวอ้วนเด้อ
บ้านแม่ยาย อืม
เขาบอกเดี๋ยวนัดชิวจะอ้วนนะ
โอ้ยมันมันตกไปแล้วขอโทษ
อื้อหือ
ขมิบสี ทีมพี่โจยังไม่มาเลยครับอ๋อพี่โจเขาไม่อยู่นะครับเขาลงไปทำข่าวข้างล่างนะครับ
ไม่มีโจ้แต่มีเป้นะครับ
อ๋อเป้อยู่นะครับพี่โจลงไปทำข่าวนะครับ
อย่างแรกนะครับผมเพิ่งมานะครับก็ ไม่ทำอะไรครับมาขายของก่อนเลยครับ
ขอบคุณทุกออเดอร์ที่เข้ามานะคะ
ขอบคุณทุก <laughs> สมองพูดแทนขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งปลาหวานมาเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็
ดูเพลินเลยน่าอร่อย
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณน้ำพริก
อร่อยดี
เกือบสี่สิบกระปุกนะ
อร่อยดีค่ะลุงมอกป้าถอนอร่อยไหมคะหิวหิวกันด้วยค่ะ
สี่สิบกระปุก เช็ดท่อของจริงว่ะ สำหรับใครที่
สั่งมาได้ครับไม่ไม่
โอเคนะครับโอเคนะอ้าวเห็นหน้ากันหน่อย
สั่งสั่ง
เหมือนแย่งกัน
นะครับ
ทำไมไปกินเองอยู่
ขายอ่ะ
สั่งนี่ด้วยก็คนอื่นด้วยใช่
หรอก
แล้วก็ขอบคุณพี่อีทนะครับ
เดี๋ยวไกลเกินไม่เห็นนะอ๋อไกลเกินไม่เห็นพี่พงษ์เดี๋ยวกิ๊บงอน
ขอบคุณพี่อีทจากสวีเดนนะครับที่ สั่ง สั่งปลาหวานผมเนี่ยแล้วก็ไม่ให้ผมกินเอง ผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าขอบคุณพี่อีทมากครับผมที่สั่งมาให้คือพี่อีทบอกว่าเดี๋ยว
นี่เลยครับนี่เลยครับ
ให้ทีมข่าวกับป้าถอนได้กินเออผมผมก็ดีใจมากนะครับขอบคุณมากแล้วขอบคุณลูกค้าท่านอื่นๆด้วยที่มีความเชื่อใจในปลาหวานของเป้บูซี่นะฮะ
ขายได้เยอะเลย ไอเอ็มไอเอ็มกินข้าวอ่ะ
ตอนนี้สั่งไปชิมก่อนถ้าเกิดว่าอร่อยอยากให้สั่งใหม่เดี๋ยว
แย่ครับคุยกลับไปก่อน
ผมจะหาอาหารทะเลมาเสริมอีกเรื่อยๆนะครับ
ไม่รู้
เข้าไปในเพจนี้
มันก็คงไม่มีสด
นะครับเป้บูซี่ครับผม เป้บูซี่ครับเห็นไหมฮะ
หมดแล้ว ไม่สดหรอ
เพจนี้นะครับเข้าไปติดต่อได้เดี๋ยววันหลังผมจะเขียนเบอร์โทรมาไว้ให้ด้วยแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
หมดรายการสด เบื่อ
ฮัลโหล
ไม่ไม่เปิดโทรทัศน์นะ
ทานเยอะๆทานกันเยอะๆ
ตอนเช้ากับตอนแบบติดสนุกอะแต่ว่าเป็นชุดของเครื่องแบบเป็นเพลง
หมดแล้ว
ตอนเช้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอหมายถึงว่าชุดก่อนอาบน้ำเหรอ
เราก็พลาดแล้ว
แล้วไม่ใครรู้จำว่า
เอาเป็นข้างนะ
เดี๋ยวชมไปก่อนนะครับชมไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ตลอด เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บ
โอเคนะครับ
ชุดของตอน
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถอดรูปเลย